สวัสดีครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าคอมพิวเตอร์ทำงานยังไง และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมคืออะไร โอเคครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง สวัสดีครับ ผมนายชนชนันท์จิตระวัง นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้ผมจะมา present ในรายวิชาของ ซี เอ็น สองหนึ่งศูนย์ นะครับ โอเคครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนคือ หลักการการทำงานของคอมพิวเตอร์เบื้องต้น เราจะรู้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานยังไงในเรื่องของ input output แล้วก็ประมวลผลยังไงในการดึงข้อมูลต่างๆ ดึง data ต่างๆ มาทำงาน โอเค ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มากกับเรื่องนี้ แต่ว่าผมศึกษามาและฟังอาจารย์ในคลาสมา ผมก็จะอธิบายให้ท่านผู้ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆนะครับผม โอเค อย่างแรกผมขอ reset มันก่อน ปึ๊บ อ่ะ พอ reset เรียบร้อย อ่ะ ทุกคนตามผมนะครับ เห็นคำว่า program control ไหม ถ้าผมกด run ปุ๊บ มันจะมาที่ address ตรงนี้ และมันจะดึงข้อมูลจาก address ที่เหมือนกันตรงนี้มา เป็น data data ปุ๊บ ไปที่ instruction ครับ พอไปที่ instruction ทำงานประมวลผลข้อมูล ก็จะไปที่ เอ แอล ยู แล้วมันก็จะทำงานเลขนี้มาปุ๊บ อ่ะ ก็จะดึงเลขกลับไป เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง คราวนี้ครับ ศูนย์ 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 สี่ นี้ดึงเป็น address ก็ดึง data ของ address ตัวนี้มา แล้วก็ดึงมาที่ instruction ทำงานเหมือนเดิม กลับไปที่ เอ แอล ยู เหมือนเดิม ปึ๊บ มันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขการเข้าตัวนี้ด้วย มันก็คล้ายๆ if else เนาะ ถ้าเราเรียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นมา มันก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ใช้ด้วยกันได้ ประมาณนี้ ก็หลักการการทำงานของมันน่ะ มันจะวนลูปไปแค่นี้ครับผม แล้วก็ผมอ่ะยังไม่เคยเล่นตัวพวกนี้เลย แต่ว่ามันมีให้เล่น แต่ก็ไม่รู้อยากลองดูเหมือนกัน ถ้าลองดูก็อาจจะไม่สามารถอธิบายได้ แต่ผมจะลองให้คุณดูว่ามันคืออะไร อืม ถ้าผมกดว่ามันคือ hello ดูนะ hello ครับ มันทำอะไรได้ อืม ก็ทำไม่ได้ หรือทำได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหม มันทำไม่ได้เลย โอเค input output ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะ ไม่เป็นไร ผมศึกษาหาข้อมูลมาเท่าเบื้องต้น แล้วก็หาได้แค่นี้จริงๆ ก็วันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ